สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันอีกครั้งนะครับ เดือนนี้ขอเสนอเกม Kabuto Sumo ทำไมถึงกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมครับ มา สรุปง่ายๆเลยครับ เกมนี้ มันคือการเล่น push ผลักศัตรูครับร่วงก่อนชนะ คือมันเรียบง่ายมากๆเลยนะ ผมพูดแล้วแบบจะบอกว่าเวอร์ไปทำไมกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนเนาะ คือเขาให้เลือกตัวนักแสดงไม่ใช่นักแสดงนักซูโม่นะ มี skill นะครับ set board ผลักให้หล่นของที่หล่นเอามาเป็นของเราทำศัตรูหล่นได้ชนะ ถ้าของหมดแพ้แค่นี้ครับ จบ คือมันเรียบง่ายมากๆครับ แต่มันเจ๋งฮะ เจ๋งเพราะอะไรครับ คืออย่างแรกเลยนะ คือผมอะชอบไอเดียของการยกระดับเกมสมัยก่อนนะครับ คือเกมสมัยก่อนเป็นเกมแบบเขาเรียกว่า อ่า สมัยเด็กๆผมจะเล่นเกมดีดตุ๊กตุ่นเนาะ ใช้ตุ๊กตุ่นแล้วก็ดีดด้วยด้วยปากกานะครับ แล้วจะมีท่าพี่ขี้โกงคือ ดึงตัวของสปริงแล้วก็ดีดให้แรงขึ้นอะไรเงี้ย มีอัปเกรดนะครับ เพื่อนผมมีการติดแม็กที่ตัวยางลบด้วยนะ ตัวพลาสติกตุ๊กตุ่นสมัยก่อนดียางลบก็มีนะครับ ตุ๊กตุ่นก็มี ถ้าเป็นตุ๊กตุ่นจะไม่มีดียางลบ แต่จะเป็นตัวที่หนักกว่านะครับ บางคนมีตุ๊กตุ่นที่มีรูข้างล่างก็เอาของมาอัดอัดอัดอุดๆให้มันหนาขึ้นหนักขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเป็นยางลบเนี่ยก็จะมีการติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมมา เช่น ยิงแม็กนะครับ เพิ่มแรงถลายนะครับ ตัดแต่งรูปทรงนะครับ เพิ่มความหนืดนะครับ ไปติดก็เทปติดโอ้โหสารพัดลูกเล่นน่ะ อันเนี้ยมันก็ได้ feeling แบบนั้นเลยตอนที่ผมเล่นนะคือแบบ โหได้ผมนึกถึงสมัยก่อนที่ผมเล่นเลยอะ ตัวเกมอะก็จะเป็นเกมที่เรานะครับ จะรับบทเป็นตัว beetle ต่างๆ แต่ละชนิดหลากสายหลากหลายสายพันธุ์นะ แล้วก็จะมี skill ประจำตัวอยู่ เงื่อนไข skill จะมี สอง อย่างเสมอทุกตัวจะมี สอง อย่าง แล้วแต่ว่า skill ตัวนั้นจะเป็นยังไง อย่างเช่น skill ตอนจบ turn นะครับ skill ที่ต้องมีการจ่ายให้เพื่อนนะครับ หรือ skill ที่แบบถูก set up ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็จะมีหลากหลายแบบ แล้วแต่ละแบบก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันทำให้มีลูกเล่นแล้วมีกิมมิคมีท่าทางเฉพาะตัวซึ่งไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยนะครับ แต่อาจจะรู้สึกว่าบางตัวจะเก่งกว่าอีกตัวนิดหน่อยเพราะว่าพอเวลาเขาเล่นอ่ะ skill เขาเล่นง่ายกว่า บางตัวเขาเล่นยากไง บางตัวเขาเล่นง่ายอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเนี้ยก็เป็นแชมเปี้ยนเก่าเนี่ยเท่มาก แล้วยังมีโหมด Junior League ด้วยนะ โหมด Junior League เนี่ยจะเป็นโหมดอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกอ่ะ มันทำให้เราแบบ เนี่ย มีตัวละครสำหรับ young kid คือเด็กๆนะ ก็คือแบบเริ่มต้นมามีของเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เราได้ skill มาก่อนเลยก็ได้นะครับ ก็ถือว่าลูกเล่นก็จะสนุกขึ้น เพราะว่า มาถึง Junior League ก็จะมี ของ set up ที่ดีกว่าคนอื่นเขา เห็นไหมไม่ได้ set up แบบผู้ใหญ่นะครับสตาร์ทมาแล้วสนุกเลยนะพร้อมที่จะลุยได้เลยนะ แต่ว่ามีแค่ ห้า ตัวนะครับ Junior League ถ้าเกิดมากกว่านี้เดี๋ยวจะโกงไปนะ บางตัวมันเก่งไปถ้ามีของมาแต่ต้นนะเขาให้เลือกมาแค่ ห้า ตัวเนี่ย Start Inventory สนุกมากนะครับ แค่นี้แหละครับ ยอดเยี่ยมประจำเดือนผมแล้ว เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแต่ว่าสนุกสนานนะครับ เล่นซ้ำได้เรื่อยๆกับเด็กอะ่ะ คือถ้ามีลูกอะ่ะ ผมแนะนำเลยครับว่านี่คือเกมสำหรับเล่นกับคุณลูกคุณหนูตลอดนะ น้องหนูเนี่ยทุกคนชอบมากแน่นอนนะ มันเพลินมากครับ ดีดล้มดีดขว้างแต่ต้องคุมน้องๆหน่อยนะว่าแบบอย่าไปขี้โกงนะบางคนแบบดันปุ้งพุ่งสุดทางแล้วชนะเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องคุมนิดนึงก็จะเป็นการสอนวินัยเด็กได้ด้วยอีกแบบหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของ Meeple Geek นั่นเองสำหรับตัวของเดือนหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับคลิปอะไรหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผม แล้วเจอกันครับ